วันนี้อาตมาภาพก็จะได้ ยก บูชาคุณงามความดีของ หลวงพ่อธี ซึ่งท่านเป็นพระผู้ปกครองมีความรู้มีความสามารถมีบุญมีวาสนา มีบารมีพระเดชพระคุณเป็นนักบุญเป็นนักสร้าง
หลวงปู่ธีสุวรรณโนท่านได้ชาตะเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน พุทธศักราช 2473 ณ บ้านผักกาดหญ้า ท่านเป็นบุตรของคุณพ่อเสา คุณแม่พา สกุลโสดลำ ท่านมีพี่น้องทั้งหมด 7 คนด้วยกัน ท่านจบการประถมศึกษาปีที่ 4 ที่โรงเรียนวัดจันทราวาส ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ท่านตั้งชื่อให้เป็นปูชนียสถาน
นักบุญเป็นนักสร้าง การพัฒนาวัดวาอารามด้านการปกครองส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาทั้งทางโลกและทางธรรม อดีตเป็นเจ้าอาวาสวัด จันทราวาส ตำบลลำปลายมาศอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์เป็นรองเจ้าคณะอำเภอลำปลายมาศ เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอลำปลายมาศมีวิสัยทัศน์ ด้วยการพัฒนาวัดวาอารามส่งเสริมให้สามเณรพระภิกษุ มีความรู้คู่กับคุณธรรม
ท่านได้บรรพชาอุปสมบทเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2494 ณ วัดสุภาโสพล ท่านได้ศึกษาธรรมวินัย ท่านได้ตั้งใจมีปฏิภาณแน่วแน่ที่จะเผยแพร่พระพุทธศาสนา ท่านได้ศึกษาหาความรู้ด้วยความวิริยะอุตสาหะ
การปกครองคณะสงฆ์ก็ต้องอาศัย บุญบารมีของ ผู้ปกครอง ไม่ว่าจะเป็นสามเณรพระภิกษุ ที่อยู่วัดจันทราวาสเป็นพระทำงานเป็นพระที่พัฒนาซึ่งการพัฒนาวัดวาอารามของวัดจันทราวาสเป็นเชิงประจักษ์
ในสมัยนั้นผมเป็นเด็กพ่อได้พามากราบฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณท่านหลวงปู่ หลวงปู่ได้สอนผมว่า เกิดเป็นคนให้หมั่นกตัญญู เกิดเป็นคนต้องสู้นะลูกเอ๋ยนี่คือคำสอนที่หลวงปู่ได้ฝากผมไว้ ในพระเกจิอาจารย์ในลุ่มน้ำมาศแต่มีพระเกจิอาจารย์ดังอยู่3รูปด้วยกัน รูปแรกก็คือหลวงปู่ตู้รูปที่2หลวงปู่สด รูปที่3หลวงปู่ที วันนี้ทั้ง3รูปท่านได้ละสังขารไปแล้ว เครื่องรางของขลังที่เด่นที่สุดของหลวงปู่ธี รุ่นเสือเพ่นตรงนี้ถ้าใครได้ไปแล้วนี่จะเป็นขวัญกำลังใจท่านบอกว่าเสือเพ่นไม่ใช่ว่าเสือวิ่งหนีแต่ท่านบอกว่าให้หนีเสือเสือในนี้คือหนีกิเลสหนีตัณหา ท่านให้ห่างไกลว่าเขาเสือเพ่นไม่ใช่ของหลังของขลังใดๆแต่เป็นการว่าเสือต้องเพ่นหนีออกจากสิ่งไม่ดีก็คือกิเลสตัณหาให้ได้นี่คือรุ่นที่ขลังที่สุดของหลวงปู่
ท่านนั้นนะครับเป็นพระนะครับเกจิที่มีชื่อเสียงนะครับในการรักษานะครับไม่ว่าจะเป็นงูกัดนะครับรักษาคนบ้าโดนของอะไรทั้งประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของน้ำมนต์นะครับของท่านนะครับที่ชายไทยนะครับที่จะไปรับการเกณฑ์ทหารนะครับก็จะเข้ามานะครับอาบน้ำมนต์
ท่านผมเห็นท่านเข้าบริกรรมนะครับตั้งแต่7 วัน 15 วันนี่เยอะครับ แต่พ.ศ. 2526 ครับท่านเข้า บริกรรมอยู่ประมาณ33 วันนะครับโดยท่านไม่ได้รับประทานอาหารนะครับท่านบอกว่าท่านแข็งแรงดี แต่เรื่องนี้ไม่ใช่ว่าผมเห็นคนเดียวนะครับมีภิกษุสามเณรที่บวชด้วยกันเห็นเยอะนะครับคือนายทองอินทุ่มเทคือนายศรีขันธจันทร์นะครับท่านก็อยู่ที่นี่อาจารย์เทียมนะครับศรีทนอยู่บ้านหนองกระทุ่มเหมือนกันนะครับ ท่านก็ได้มาอยู่และก็เห็นด้วยนะครับว่าท่านทำ เข้าบริกรรมอยู่ประมาณ33 วันนะครับ
หลวงปู่นั้นนะครับเป็นผู้ที่ให้อย่างเดียวนะครับคือท่านจะพูดกับผมตลอดว่ากูเฮ็ดไว้ให้มึงนั่นแหละพวกมึงเบิ่งเอาก็เป็นตามคำที่หลวงปู่พูดนะครับเพราะว่าหลวงปู่ละสังขารไปนะครับทุกอย่างนะครับเป็นของวัดทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นนาไม่ว่าจะเป็นตึกนะครับที่ท่านได้สร้างไว้ เรื่องปาฏิหาริย์นะครับคือฝนตกหนัก แต่หลวงปู่เดินเข้าไปในบ้านนะครับจะมีผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่า จีวรไม่เปียก นะครับจีวรหลวงปู่ไม่เปียกถ้าเดินไปนะครับ ท่านไม่ได้จบก่อสร้างอะไรมาท่านไม่ได้จบวิศวะอะไรมาแต่ท่านสร้างนะครับไม่ว่าจะเป็นโบสถ์ไม่ว่าจะเป็นศาลานะครับท่านสร้างอย่างใหญ่นะครับไม่ว่าเป็นพระพุทธรูปนะครับกำแพงต่างๆ หลวงปู่ก็จะละสังขารนะครับในวันที่ 16 นะครับกรกฎาคมนะครับพุทธศักราช 2554 เป็นวันอาสาฬหบูชาเป็นวันเข้าพรรษานะครับ
ในวันที่ 14 15 16 มีพิธีพระราชทานเพลิงศพก็ขอเชิญชวน ญาติโยมญาติธรรมพุทธศาสนิกชน ทุกคนทุกท่านน้อมสำนึกผู้มีอุปการะ ในพระพุทธศาสนาการบูชาสิ่งที่ควรบูชาเป็นมงคลอันสูงสุดถือว่าเป็นบูรพาจารย์เป็นปูชนียบุคคล ได้สร้างคุณประโยชน์กับพระพุทธศาสนาชุมชนไม่ว่าจะเป็นทุนการศึกษา พัฒนาวัดวาอารามเป็นพระดีที่มีบารมีที่มีชื่อเสียงใน อำเภอลำปลายมาศดังถึงต่างจังหวัดต่างถิ่นต่างประเทศขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกคนทุกท่านขอเจริญพร